สวัสดีครับ ต้อนรับสู่พอดแคสต์ HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรนะครับ หายไปช่วงหนึ่งนะฮะ ติดภารกิจยาวนานทีเดียว ก็กลับมาพบกับพอดแคสต์นะครับ วันนี้ประเด็นที่จะเอามาคุยแล้วก็เล่าสู่กันฟังก็คือจะเป็นประเด็นหนึ่งที่ผู้บริหารขององค์กรหลายแห่งทีเดียวนะครับ ที่มีคำถามเวลาที่ได้ไปเป็นที่ปรึกษาคือในช่วงนี้นะฮะ ว่าเราจะพัฒนาคนเก่าที่เรามีอยู่ให้เขาสามารถมีทักษะนะครับ เช่นที่เราใช้คำว่า up skill re skill เพื่อให้เขาสามารถรับผิดชอบงานใหม่ๆ หรือว่าเปลี่ยนแปลงวิธีการทำงานตามโลกที่มันเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วดีไหม หรือเราจะหาคนใหม่เข้ามาเลยดี แบบไหนน่าจะดีกว่ากัน ไม่ทราบว่าท่านผู้ฟังมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับประเด็นนี้อย่างไรนะครับ อย่างไรก็ดีในช่วงเวลาคือเราต้องยอมรับนะฮะในช่วงเวลานี้โลกเปลี่ยนเร็วมาก ธุรกิจเปลี่ยนเร็ว มีเทคโนโลยีดิจิทัลต่างๆ AI นะครับเข้ามาแทรกซึมกับวิธีการทำงานมากขึ้น คนไทยเองเท่าที่ผมสังเกตก็เริ่มที่จะประยุกต์เอา AI เข้ามามีส่วนกับการทำงานมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เป็นที่ยอมรับเลยว่าเข้ามาเป็นเครื่องมือที่ช่วยเราทำงานได้ดีขึ้นเร็วขึ้นจริงๆ productivity บางคนนี่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับ แต่โอเคมันก็อาจจะมีข้อจำกัดอยู่บางส่วน เช่นทำให้เราคิดน้อยลง อาจจะทำให้เราใช้สมองน้อยลงไปเรื่อยๆ อันนั้นก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ประเด็นเหล่านี้คือเวลามันเปลี่ยนแปลงไปเยอะๆเนี่ย พนักงานเดิมของเราสามารถจะพัฒนาทักษะใหม่ๆเหล่านี้เข้าไปได้ไหม หรือจริงๆเราต้องหาเด็กรุ่นใหม่ที่มีทักษะเหล่านี้อยู่แล้ว เข้ามาลุยงานเลย บางทีทางเลือกแบบนี้ฟังดูเหมือนเวลาถามงี้มันเหมือนจะง่ายเนาะ แต่เวลามานั่งคิดกันจริงๆเนี่ยตอบยากจริงนะครับ หลายครั้งเนี่ยผู้บริหารระดับสูงเองก็คือเนื่องจากว่าเขามีจิตใจที่เห็นเรื่องของพนักงานที่ทำงานอยู่กันมานานเนี่ยก็คิดว่าเขาก็เสียดายฝีมือ เขาก็ยังไม่อยากจะรับคนใหม่ก็บอกว่าเอ้าเราก็มีคนอยู่แล้ว เราจะไม่พัฒนาเขาหน่อยหรือนะก็ต้องมานั่งดูว่าคนของเราอ่ะพร้อมไหมศักยภาพ ดังนั้น HR ในช่วงที่เราจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องเหล่านี้ครับเราคงต้องมีการประเมินศักยภาพ ประเมิน competency ของพนักงานเรา ว่าเขาพร้อมที่จะรับเอาเทคโนโลยีใหม่ๆเหล่านี้เข้ามาหรือเปล่า คงต้องมีวิธีนะครับ ซึ่งหลายครั้งก็จะเป็นการประเมินเพื่อดูศักยภาพจากคนรอบข้างนั่นแหละครับ แล้วก็ตัวเจ้าตัวเองก็อาจจะต้องประเมินตนเอง ว่าตัวเองไหวไหมกับการที่ต้องมาพัฒนาตรงนี้นะครับ อันนั้นคือเรื่องของพนักงาน อีกอันนึงเราควรจะต้องมาพิจารณาแล้วก็ทบทวนให้ชัดเจนก็คือไอ้งานใหม่หรือว่าเทคโนโลยีใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยมันเข้ามาในช่วงไหน ในวันพรุ่งนี้เลยหรือเปล่านะครับ3เดือน 6 เดือนหรืออีก 1 ปี คือถ้ามันพอมีช่วงเวลาสัก 6 เดือนถึง 1 ปีเนี่ยแล้วก็ HR มองว่าช่วงเวลาเนี้ยพอที่จะพัฒนาคนเดิมได้ เราก็พัฒนาคนเดิมน่าจะดีกว่า เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขารู้เรื่องของวัฒนธรรมขององค์กรเราดีอยู่แล้ว ถูกไหมฮะ เอาไม่จำเป็นต้องมานั่งหาคนใหม่ปรับตัว บางที่เนี่ยหามายังไม่ทันที่จะเริ่มงาน หรือจะเริ่มงานได้แค่ 2 วันก็ลาออกซะแต่ตอนนั้นมันก็เริ่มมีปัญหา การขาดช่วงนะครับของการ implement งานในโปรเจกต์ใหม่ๆ ดังนั้นถ้าคนเดิมของเราที่เคยทำงานอยู่แล้วคุ้นชินกับวัฒนธรรมวิธีการทำงาน สิ่งเหล่านี้เอามาต่อยอดเนี่ยน่าจะทำให้คนเหล่านี้มันเรียกว่ามีศักยภาพเพิ่มเติมได้ดีกว่า แล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้อง กลัวว่าเขาจะต้องลาออกไปไหนหรือปรับตัวไม่ได้ในช่วงต้นนะครับ ประเด็นเรื่องคนประเด็นเรื่องงานผ่านไป 2 อันแล้วนะครับ อีกอันนึงที่สำคัญคือองค์กรเราพร้อมที่จะสนับสนุนให้เขาเรียนรู้หรือเปล่า เรามีโครงการเรามี training เรามีระบบการพัฒนาคนที่พร้อมไหม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการส่งไปฝึกอบรมถูกไหมฮะฝึกอบรมกลับมาแล้ว เรามีเรื่องของการ coaching มีการมอบหมายงาน assignment แล้วก็มี feedback เพื่อจะได้เช็คว่าในช่วงระยะเวลาที่ ใช้ในการพัฒนาเขาเนี่ย6 เดือน 3 เดือนเนี่ยเขาพัฒนาได้ดีขึ้นแค่ไหน มันจะได้รู้นะฮะว่าผลงานที่เรามอบหมายไปจากความรู้ใหม่ๆที่เขาเรียนมาเนี่ยเขาไหวไหมภายใน 3-6 เดือน เพราะฉะนั้นถ้าองค์กรเรายังไม่มีระบบ HRD หรือว่า Human Resource Development ที่ชัดเจนเนี่ยนะครับ ในการพัฒนาคนในเองเนี่ยมันก็อาจจะลำบาก เพราะว่าเราไม่รู้ละว่าจะควรจะพัฒนาอะไรพัฒนาไปแล้วจะต้องประเมินผลการพัฒนายังไงบ้าง ถ้าอย่างเงี้ยรับคนนอกเข้ามาลุยเลยเนี่ยน่าจะเหมาะสมมากกว่า เพราะฉะนั้นคงต้องชั่งใจนะครับว่าเราเองพร้อมหรือไม่พร้อมตรงไหนในการที่จะพัฒนาคนเดิมนะครับ หรือว่าจริงๆแล้วธุรกิจของเราเร่งมากจะต้องเอาคนใหม่มาลุยเลย ดังนั้นก็คงต้องดูให้ดีครับ จะตอบอย่างใดอย่างหนึ่ง ช่วงนี้มันคงยากเพราะว่าด้วยธุรกิจเองก็อยากจะขยายตัวแล้วก็อยากจะประหยัด ดังนั้นสิ่งที่หลายองค์กรมักจะทำคือพัฒนาคนเดิมนี่แหละ แต่กลับกลายเป็นว่าระบบพัฒนาเราไม่ดีพออันที่ 1 อันที่ 2 คนของเรายังงงๆอยู่เลย ไม่รู้จะพัฒนาอะไรนะครับ แล้วก็ยังไม่รู้ตัวเองว่ามีศักยภาพมากพอไหม บางองค์กรเนี่ยพนักงานอยู่กันมานานมากนะครับ 10 ปีอัพ 15 ปีอัพเนี่ย แล้วก็อยู่กับความเคยชินเดิมๆ พอ HR บอกต้องพัฒนานะ เอาความรู้ใหม่ เอาเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามา พวกนี้บางทีกลัวนะครับ แล้วก็ไม่สามารถที่จะพัฒนาได้เลย ลงทุนไปแล้วก็เสียเปล่า แบบนี้คงต้องชั่งใจเหมือนกันนะครับว่าเราควรจะพัฒนาคนเดิมหรือรับคนใหม่กันแน่ แต่อย่างไรก็ดีในการพัฒนาคนเดิมองค์กรได้อะไร คือเราได้คนที่รู้จักบริษัทเราดีอยู่แล้ว วัฒนธรรมองค์กรแบบไหนเขาอยู่ได้มานานเนี่ยแสดงว่าเขาเข้ากันได้แน่นอนนะครับ วิธีคิดทัศนคติมุมมอง มันไปด้วยกันได้ ไม่ต้องมานั่งทะเลาะกันอีกรอบหนึ่งนะครับ แรงจูงใจในทีม ทีมงานเองก็จะมองเห็นว่าบริษัทไม่ละทิ้งคนเดิมเนาะเขาสามารถที่จะเติบโตได้ ดังนั้นพี่คนนั้นโตได้เราก็น่าจะโตได้นะครับ มันก็ลดความเสี่ยงในการจ้างคนผิด การสรรหาคัดเลือกที่จะต้องลงทุนเพิ่มเติม หาแล้วเลือกแล้วปรากฏว่าอยู่กับเราไม่ได้ อันนี้ก็ต้องไปหาใหม่อีก เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นต้นทุนที่ค่อนข้างสูงทีเดียวในการสรรหาคัดเลือกคนนะครับ แต่ถ้าเราเปลี่ยนคนใหม่ นะครับ เปลี่ยนคนใหม่สิ่งที่ได้คือได้ทักษะนั้นทันทีนะฮะ การพัฒนาคนเดิมอาจจะต้องใช้เวลานะครับ 6 เดือน 12 เดือน บางเรื่องเป็นเรื่องทักษะ เป็นเรื่องพฤติกรรม มันต้องอาศัยเวลาในการพัฒนายาวพอสมควร เรามีเวลามากพอไหมนะครับ แต่ถ้าเราหาคนใหม่เลยเข้ามาทันทีเนี่ย มันได้ทักษะในทันทีนะครับ สามารถพร้อมใช้อะฮะ จ้างมาปุ๊บพร้อมใช้งานเลยนะครับ เอาความรู้ต่างๆมาลุยกับบริษัท แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะดีนะครับ คือเติมมุมมองใหม่ เวลามีคนใหม่เข้ามาแล้วเขามาด้วยมุมมองใหม่ๆที่องค์กรเราอาจจะไม่เคยมองแบบนั้นมาก่อนเนี่ย มันทำให้เป็นการเปิดโลกทัศน์ของทีมงานได้ด้วยเหมือนกัน แต่ประเด็นนี้ทีมงานก็ต้องเปิดใจจริงๆนะฮะ ไม่งั้นแล้วมุมมองเก่ากับมุมมองใหม่ก็เริ่มทะเลาะกันละ สุดท้ายกลายเป็นความขัดแย้ง อันนี้ก็เห็นมาหลายองค์กรแล้วเหมือนกันนะครับ ตัวสำคัญอีกอันหนึ่งการเปลี่ยนคนใหม่หรือการหาคนใหม่เข้ามาลุยเลยเนี่ย มันเป็นการเพิ่มสปีดขององค์กรในการพัฒนาสู่ระบบใหม่ได้เร็วขึ้นอย่างมาก แต่อะไรก็ดีคนใหม่เข้ามาถ้าเขาไปได้เร็ว แต่สุดท้ายถ้าลูกน้องเขาเป็นคนเก่า เคสเนี่ยลำบากละ นะครับ หัวใหม่มานะฮะ แต่ว่าตัวเนี่ยเป็นตัวเก่าที่ยังไม่เคยเปลี่ยนแปลงอะไรเลยเนี่ย ผมว่าหัวขยับให้ตายถ้าตัวไม่ไปนะ หรือลูกน้องไม่ไปก็เสร็จอีกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันต้องสร้างส่วนผสมให้ดีครับ ระหว่างคนเดิมคนใหม่ เราคงจะตัดโชว์เอาแบบในแบบหนึ่งมาคงยาก มันต้องไฮบริดเหมือนกันนะครับ ดังนั้นคำถามเนี้ยมีคนถามเยอะผมก็ต้องตอบว่าเราคงต้องวิเคราะห์ HRBP เองที่เป็น Business Partner ผู้บริหารที่เป็นระดับสูงเองเนี่ยเขาพอที่จะมองเห็นไหมว่าองค์กรของเราพร้อมที่จะพัฒนาหรือเปล่า ระบบพร้อมไหม คนพร้อมไหม ความรู้ใหม่ๆพร้อมไหม ถ้าพร้อมแล้วก็มีระยะเวลามากพอ พัฒนาคนเก่าน่าจะดีกว่า แต่ถ้าต้องการความรวดเร็วจริงๆ อีกเดือนนึงต้องเปลี่ยนแล้ว เคสแบบนี้ เร็วไปไหมถ้าเราเอาคนใหม่เข้ามาลุยเนี่ยระบบเปลี่ยนได้แน่ๆ แต่สุดท้ายตอนที่เรา implement ทั้งองค์กร คนเก่ายังคาอยู่นะฮะอีกเยอะเลย เพราะฉะนั้นอย่าเร่งมาก การเปลี่ยนแปลงต่างๆ นานา ถ้าท่านวางแผนล่วงหน้าดีๆ มันพร้อมแน่ๆ มันสามารถทำได้แต่ไม่ใช่นึกวันนี้พรุ่งนี้อยากเปลี่ยนแล้วแล้วฟันเลยเนี่ยเคสนี้ยากครับ เพราะเป็นเรื่องของคน คนจะเปลี่ยนอะไรเนี่ยบางทีมันเปลี่ยนยาก ต้องอาศัยเวลาต้องอาศัยความเข้าใจอยู่พอสมควรทีเดียว ก็น่าจะพอเห็นไอเดียนะครับว่า องค์กรเราควรจะพัฒนาคนเดิมหรือหาคนใหม่ หรือจะเป็นไฮบริดในลักษณะไหนดีพอดแคสต์วันนี้ก็น่าจะพอช่วยให้ท่านคิดแล้วก็ต่อยอดความคิดตัวเองไปได้อีกสักเล็กน้อยนะครับ ก็ฝากประเด็นไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับพบกันใหม่ในตอนหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ